อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับคาริน่านะครับคาริน่าค่า5นะครับ ก็
My pleasure.
จัดของขวัญให้คาริน่าไปเลยครับนี่ครับได้ค่า5กดซื้อ skin กันดื้อๆเลย ครับ
My pleasure.
มาแล้วครับ skin คาริน่านะครับ เข้าไปดูเกียร์นะครับสำหรับคาริน่านะครับ เกียร์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นรองเท้านักบวชนะครับ เคียวภัยพิบัตินะครับอาวุธเทพพิทักษ์นะครับแล้วก็ไม้กายสิทธิ์นางฟ้านะครับแล้วก็ปีกเลือด2อันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดู replay นะครับ ก็ฝั่งเรามีคากุระมีมอสคาร์มีคาริน่ามีฮายาบุสะแล้วก็จอห์นสันนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีฮายาบุสะนะครับนาน่าไมโนทอชูแล้วก็มีอานะครับ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
ก็กดดูที่คาริน่าเลยครับเดี๋ยวจะพากแบบ ไม่ใช่เป็นแบบภาคค่า5แบบ ภาคเหมือนภาคการแข่งขันละกันเพราะว่าเกมนี้จริงๆแล้วมันก็
Nothing can stop us.
อยากจะกอไปยาวๆเลยครับเพราะว่าเกมมันช้ามากครับ คือต้นเกมเนี่ยแทบจะไม่ได้ฆ่ากันเลยดีกว่าครับต่างคนต่างไอ้นี่ครับต้นเกมเราก็ยืนฟาร์มครับเพราะว่าเราออก
There is justice.
ผลกรรมมาเพื่อฟาร์มเลยครับ ตีคลิปตัวล่างเลย
Nothing can stop us.
นี่ตีเอา rune ครับ ฝั่งตรงข้ามเขาก็ฟาร์มอยู่เหมือนกันครับเลนล่างเนี่ยเป็นจอห์นสันนะคากุระครับเนี่ยแล้วก็ไปห้าวตีนแต่วันเลยครับ วิ่งเข้าไปครับเขาเห็นเขาฟาร์มอยู่เข้าไปกลางดงเลยครับ ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นเลยครับ
Wonderful things in this world worthy of our protection.
แล้วน้องที่เล่นฮายาบุสะเต้ยมันก็ไม่รู้นะครับว่าพี่จะไปห้าวนะครับดูวิ่งหนีจะรอดอยู่แล้วครับเนี่ยกดเพิ่มเลือดหนีมาแต่ชูเขาสั่นไหว
First blood.
มาเตะนะครับตายคากอหญ้าเลยครับ
An enemy has been slain.
หาตั๊กแตนทอดแดกแต่ต้นเกมเลยครับ
Nothing can stop us.
พอห้าวเสร็จแล้วเราก็ไปฟาร์มเลยครับทีนี้ หลังจากการห้าวนะครับเราก็ไปถางป่า
There are wonderful things in this world
นะครับ ทำไร่ ไถนาคิดว่าเล่น Harvest Moon ไปแล้วครับ
worthy of our protection.
ฟาร์มแม่งรัวๆครับวิ่งสรอบ map อะ
Launch attack!
นี่ครับเลเวล4ครับตีเต่าแล้วครับเต่าเกิดนี่รีบไปยืนจองเลยครับกลัวมีคนมาแย่งครับคาริน่าเนี่ยตีเต่าไวอยู่แล้วครับ แล้วยิ่งเราออกมีดฟาร์มมาด้วยนะครับตีแรงขึ้น 30% เนี่ย นี่จังหวะนี้จะเล่นมีอาครับมอสครับปามีอาเนี่ย ulti ล่องหนไว้ครับเราเข้าไปฟันได้2ทีครับมีอาเขา regen เลือดแล้ววิ่งถอยหลังไปครับไม่ทันครับ อย่างที่บอกครับช่วงต้นเกมเนี่ย6นาทีแรกแทบไม่มีอะไรเลยครับ
Aside evil, there is justice.
เราเห็นชูครับเราก็วิ่งหนีครับไปฟาร์มครับ
Retreat!
เข้าป่ามาเก็บ rune ครับ ต้องบอกว่ายาวๆไปครับ ทางทุกป่า ออร่านี่เต็ม ขาแต่การ
There are wonderful things in this world
ฆ่าไม่มีนะครับมีแต่การ ตาย
worthy of our protection.
กลับมา regen เลือดครับแล้วก็วิ่งขึ้นใหม่ๆครับ ทั้งสองฝั่งครับช่วงต้นเกมเนี่ยไม่มีการบวกไม่มีการทำอะไรกันทั้งนั้นครับ นี่ครับเข้ามาถางป่าหลังบ้านครับมีอามายิงครับ skill ใส่ creep แล้วก็แทงครับ มีชูมาแล้วครับ ล้อมหน้าล้อมหลังครับพยายามจะวิ่งแหกโค้งชูเตะมาครับ
Evil, there is justice.
ฮายาบุสะเข้ามา ulti ครับเราเนี่ยถอยแล้วครับ พี่จอนสันขับเข้ามาชนไว้นะครับ ก็ไปเดินย่องๆแล้วดูแล้วว่าไม่มีอะไรครับสั่งถอยหลังอย่างเดียวครับ
Worthy of our protection.
คือช่วงต้นเกมครับ item เรายังไม่มีครับมีแค่รองเท้าคู่เดียวครับจะแทงจะตีก็ไม่ค่อยแรงครับเนี่ยครับไมโนทอร์ ulti เราก็ถอยมาทันนะครับ
Has been slain.
ชูค่าจอนสันเราไปครับเราเข้าไปแทงครับจะเอาไมโนทอร์ฮิวเลือดหนีครับ อย่างที่บอกครับช่วงต้นเกมไม่มีของแล้วมันก็นะ ทำอะไรไม่ได้ครับวิ่งมาฟาร์มต่อครับ
Our turret is under attack.
พี่นี่วิ่งทุกเลน ยกเว้นเลนตัวเอง <laughs> อยู่เลนบนวิ่งลงมากลางวิ่ง ขึ้นบนอะไรก็ไม่รู้วิ่งลงล่างฟาร์มแม่งทุกป่า
Aside evil, there is justice.
คือการฟาร์มอ่ะถ้ายิ่งฟาร์มเร็วนะครับยิ่งตี creep ป่าบ่อยๆเนี่ยเลเวลเราก็จะเยอะนะครับ นี่ฮายาบุสะกระโดดเข้ามา ulti แล้วครับเราก็ หนีเข้าป้อมมานะครับกด skill 1ไว้ครับ
Destroyed a turret.
แล้วก็ฟาร์มต่อครับ regen เลือดแล้วก็ฟาร์มต่อครับบ้านช่องไม่กลับครับถางป่าต่อเหมือนเดิมครับ
Worthy of our protection.
นี่เลเวล8แล้วนะ ถ้าเปรียบเทียบกับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามดูได้เลยครับไมนาทอร์เลเวล5นะครับชูเลเวล6ฮายาบุสะเลเวล7เนี่ยเราเลเวล8คนเดียวเลยนะ มีมอสคาร์ฟนะครับ มอสคาร์ฟเลเวล8มอสคาร์ฟน่าจะออกมีดฟาร์มเหมือนกันเห็นป่ะ มอสคาร์ฟอยู่เลนกลางแล้วออกมีดฟาร์มยังเลเวลเท่าเราเลยนะครับ นี่ครับเลือดมีแค่นี้ก็มาฟาร์มเต่านะครับ แล้วก็มีคนลากตีนมาครับก็ต้องวิ่งหนีครับ มอสครับหนีตายผ่านมาครับมีอาเลยสอยเต่าเราไปเลย
The enemy has slain the turtle.
There are wonderful things in this world
เหมือนเดิมครับวิ่งฟาร์มครับ
worthy of our protection.
นี่ยังไม่ได้เคียวภัยพิบัติเลยครับต้นเกม ข้างล่างมีบวกนี่เรา regen วิ่งไปแล้วครับ แอบอยู่ในป่าครับเห็นฮายาบุสะครับ
Can stop us.
แทงครับแทงใส่ฮายาบุสะครับแล้วก็เข้าไปฟันเลยครับ
Enemy has been slain.
มอสครับปา ulti เก็บฮายาบุสะมาครับ วิ่งเข้าไปครับนี่ครับ
Beside evil, there is justice.
จะเจอชูก ระทืบเอาครับดีนะว่ากด skill หนึ่งเข้าไปครับ ชูเตะครับกดหนีออกมาครับ
There are wonderful things in this world
กด skill หนึ่งวิ่ง หนีออกมาแล้วก็มาฟาร์มต่อครับ
worthy of our
สายฟาร์มก็ต้องฟาร์มสินะออกของมาขนาดนี้แล้วนะครับ ฝั่งเขาเนี่ยเลเวลตามเราทันเนี่ยเพราะว่าเขาไปฆ่าเต่าเมื่อกี้นะครับมีอาเนี่ยขึ้นมาเลเวล9เท่าเราแล้วอ่ะ เราก็ยังฟาร์มไปอยู่เรื่อยๆครับ6นาทีเนี่ยฆ่ากันแค่2-2ครับเป็นเกมที่แบบว่าต่างคนต่าง save ต่างคนต่างฟาร์มก็ว่าได้ คือแทบจะออกมาในเลนเนี่ยน้อยมากครับ เนี่ยจอห์นสันวิ่งไล่ไมนาทอร์ครับเราก็วิ่งไปดูคิดว่าไมนาทอร์ใกล้ตายครับที่ไหนได้ไมนาทอร์เลือดเต็ม max เลยครับวิ่งกลับเลยครับ วิ่งกลับแบบไม่มีเยื่อใยด้วยครับ แล้วก็เข้าไปแทงครับ
Nothing can stop us.
จอห์นสันได้ฆ่ามาครับ มีอาเนี่ย ulti ล่องหนถอยกลับไปครับฮายาบุสะเข้ามาฟันแต่เราหาตัวไม่เจอ
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
ครับ มานาก็ไม่มีครับ กดถอยหลังอย่างเดียวเห็นปะถอยทับ <laughs> ที่ถอยไม่ใช่อะไรจะถอยไปฟาร์ม <laughs> ไม่ใช่ว่าถอยเพราะเลือดหมดหรือมานาหมดนะจะถอยไปฟาร์มนะครับ เก็บไปเรื่อยครับ นึกว่าเล่น Harvest Moon นะครับฟาร์มทุกป่าครับ นี่ถ้าข้ามไปฟาร์มฝั่งเขาได้นี่ก็จะไปเหมือนกันแหละ แต่ข้ามไปแล้วเจ็บมา2รอบแล้ว ก็ยังทำหน้าที่ฟาร์มต่อไปครับสกอร์เพิ่ง3-2เห็นไหม8นาทีเนี่ย แทบจะยืนคุยกันอยู่แล้วครับ2ฝั่ง ไม่มี mana ครับ ก็เลยกด skill แล้วก็มาฟาร์มเรื่อยเปื่อยครับ นี่ฝั่งตรงข้ามดันมาแล้วครับดันเซนมาครับตรงกลางของเราเนี่ยมีมอสคาร์ฟครับ
Our turret has been destroyed.
เข้าไปกลางวงล้อมแล้วก็เรียบร้อยครับมอสคาร์ฟ
Slain. Initiate retreat.
เราก็กดสั่งถอยเลยครับถังหลอยครับถังหลอย
An enemy has been slain.
ฮายาบุสะเข้าไปเอามีอามาครับฮายาบุสะเนี่ยไม่ยอมครับ
Turtle resurrecting soon.
ไมโนทอเจอ skill ulti ของไมโน ของคากุระครับ
Ally has been
นี่จังหวะนี้เราเข้าไปแทงครับแล้ว mana ก็ไม่มีครับต้องวิ่งถอยหลังครับ
There is justice.
Has been slain.
จอห์นสันได้ค่ามาหนึ่งครับนี่ warp กลับบ้านแล้วครับ เลือดจะ หมด mana จะ
There are wonderful things in this world
หมดครับ กลับมาชาร์จก่อนกลับ มาชาร์จก่อน
worthy of our protection.
ตอนนี้ได้เคียวภัยพิบัติมาแล้วครับยังไม่ได้ item อาวุธเทพพิทักษ์นะ
Aside evil, there is justice.
เหมือนเดิมครับเกมนี้อาจจะไม่ได้ดุนะครับแต่ว่าอยากอัดคลิปค่า5เก็บไว้เฉยๆครับ เพราะว่าค่า5เนี่ยนานๆจะมีทีนะครับอย่างที่เคยบอกกันไว้นะครับถ้าเกิดเจอคลิปการแข่งขันไหนที่มีค่า5นะครับบอกด้วยนะครับจะเข้าไปอัดให้นะครับ คือถ้าอัดได้นะต้องเอาแบบอัดได้ด้วยครับจังหวะนี้เข้ามาแทงครับ
This world worthy of our protection.
ได้ชูมาครับ แล้วคากุระได้มาอีกตัวครับนี่เราก็ยังวิ่งไล่แทงอยู่ครับ ไมโนทอร์ถอยกลับไปแล้วครับไมโนทอร์ไมโนทอร์
Nothing can stop us.
<laughs> ลิ้นเล่นวันนี้ไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าอัดไว้เดี๋ยวหายอีกครับรอบที่แล้วเต้ยค่า5ก็หายไปเหมือนกัน มันขึ้นว่าอะไรอะ replay หมดอายุครับถึงกับงงเลยอะ
Initiate retreat.
มา เราก็กดถังหลอยถังหลอยอย่างเดียวครับ
Our turret is under attack. Destroyed a turret.
Aside evil, there is justice.
เหมือนเดิมครับเราก็ยังฟาร์ม creep อยู่ครับ
Nothing can stop us.
เนี่ยทั้งเกมฆ่ากันแค่นี้จริงๆเนี่ยดูเดี๋ยว10 นาทีเนี่ยฆ่ากันไป5-7เองครับ เราก็ฟาร์มอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ค่อยหลุดออกมาให้ฆ่าเท่าไหร่ครับ
Aside there is justice.
นี่กด regen มาครับมีฮายาบุสะครับฮายาบุสะเราเนี่ยเข้าไป ulti เราเนี่ยถอยหลังมาครับเพราะว่า น่าจะมาเยอะอยู่แล้วครับเราก็ถอยครับ คือคารีน่าเป็น ตัวที่เข้าไป
There are wonderful things in this world
เปิดก่อนไม่ ได้อยู่แล้วครับต้องหาจังหวะที่ฮีโร่ที่ฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดครับแล้วเข้าไปแทง
worthy of our
combo หนึ่งให้ตายอ่ะ มันจะมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่าครับแต่ถ้าเกิดเข้าไป
Aside evil,
ulti ก่อนเนี่ย
there is justice.
ulti ทีแรกเลยเนี่ย มันมักจะไม่ค่อยตายครับ เนี่ยครับ fade ออกมาฟาร์ม creep อย่างเดียวเลยครับ เก็บ rune ครับ นี่เลเวล14นะครับดูฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลเวล10เลเวล11นะครับฮายาบุสะเลเวล13มีอาร์เลเวล12ครับ นี่มีชูหลุดออกมาครับเราก็ ulti ใส่เข้าไปครับ นาน่าเลเวล11นะครับ เนี่ยเราเข้าไปโฉบแทงข้างหลังมาอีกตัวครับ มีอาครับเลือดเหลือน้อยเราก็เดินวนๆเห็นปะ คือเหมือนเราเดินรอจังหวะเนี่ยไมโนทอร์ ulti มาจังหวะนี้เราก็เข้าไปแทงให้นะครับแล้วก็ฟันครับ
An enemy has been
ฮายาบุสะได้มาครับแล้วก็ตามเข้าไปฆ่ายันในบ้านเลยครับฮายาบุสะ
Aside evil,
กดนา น่าครับ
there is justice.
You destroyed a turret.
นี่เราไม่ได้ฆ่านะเนี่ยเมื่อกี้ที่เราแทงมีอาไปก็มีคนฆ่านะครับ เรากะเข้าไปแทงเก็บคิวนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมครับวิ่งฟาร์มรอบบ้านเหมือนเดิมครับ ตรงไหนว่างวิ่งเข้าไปหา creep เลยครับเพราะว่าเราออกสายฟาร์มมาแล้วอ่ะเราต้องหา creep อยู่แล้วแหละ
Turtle resurrecting soon. Request backup.
There are wonderful things in this world worthy of our protection.
เต่ามาครับจะ warp กลับบ้านไม่ได้กลับอีกครับมาตีเต่าก่อน
An ally has slain the turtle.
Aside evil, there is justice.
warp กลับบ้านแล้วครับ
Initiate retreat.
นี่ regen แล้วครับ นี่น่าจะเป็นจังหวะจบแล้วนะครับ
There are wonderful things in this world
เพราะว่าฆ่า5ได้ปุ๊บฝั่งตรงข้ามเขาก็กดยอมแพ้เลยครับ
worthy of our protection.
Retreat.
นี่เห็นปะยังมีอารมณ์มาฟาร์ม creep อ่ะ <laughs>
Initiate retreat.
มอสครับบอกตีหลอดนะครับฝั่งตรงข้ามเขาก็เลยวิ่งมาครับพี่เห็นไมโนทอร์โมโหพี่เลยเดินถอยหลังครับมีชูครับเข้าไปฟันได้ทีนึงไมโนทอร์มัน ulti ก็เลยถอยหลังครับถอยมาไกลครับแล้วในจังหวะเห็นไมโนทอร์เข้าไป ulti ครับแล้วก็ฟันครับ ulti ครับ double kill ulti เข้าไปอีกครับมีอาครับ
Kill.
ฆ่า3แล้วครับ ulti ใส่ฮายาบุสะฆ่า4ครับเหลืออีกตัวหนึ่งครับอยู่ในป่าครับชูกระโดดมาครับแล้วก็เรียบร้อยครับกระโดดเข้าทางมีดเราพอดีครับ ฆ่า5ครับ เป็นตะคริวกันเลยทีเดียวครับ ก็จบแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขากดยอมแพ้นะครับ Victory นะครับ นี่ครับ ได้ค่า5นะครับคาริน่านะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ